เป็นยังไง เด็กผีหืม เหมือนเดิมเลยเนาะ คาบ้านอีกแล้ว เกมแดงเดือด นะ แพ้ลิเวอร์พูลคาโอลด์แทฟฟอร์ดไป สามศูนย์ ด้วยรูปเกมที่ ขอพูดแรงหน่อยแล้วกันเนาะ ทำไมมันดูกระจอกจังเลยอ่ะ ทำไมมันดูไม่มีความอันตรายอะไร ที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเขา ต้องเหนื่อยเลยอ่ะ หืม ทำไมเกมโดยรวมมันถึงได้ย่ำแย่อะไรขนาดนี้ ลิเวอร์พูล เปลี่ยนกุนซือได้แค่สองเดือน แต่ลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูล อาจจะไม่ได้เฮฟวี่เมทัลเหมือนตอนที่เจอร์เก้นคล็อปอยู่ แต่ณตอนนี้ พวกเขาก็ยังเป็น ป๊อปร็อกที่ฟังสบาย แล้วก็ดุดันในบางเวลา ส่วนแมนยู พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะ ว่าทำไมยิ่งเล่นยิ่งกระจอกวะ ไม่มีทรงอะไรเลยอะ ไม่มีความอันตรายอะไรเลยกับคู่แข่ง นัดเปิดสนามชนะฟูลแลมก็จริง แต่มันก็แปลกๆ พอแพ้ไบรตันเนี่ย ก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ แต่พอนัดเนี้ย ก็เริ่มตาสว่างแล้ว ว่าวิธีการที่เอริกเทนฮากอยากให้แมนยูเล่นเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะแล้วหรือเปล่า หึ มันทำอะไรไม่ได้เลยอะ เซตเกมจากแดนหลัง เซตกันยังไงวะ จ่ายให้มันเกินครึ่งสนาม ให้มันตรงเพื่อนยังทำอะไรกันไม่ได้เลย เออ งง จะเซตบอลแต่ละทีก็ดูแบบ เชื่องช้า เขาก็ไม่ได้เพรสซิ่งหนักอะไรอ่ะ บีบเข้ามาแป๊บเดียวเท่านั้น เราก็จ่ายเสีย เสียบอลคืนไปให้เขาแล้ว แล้วก็ตามสภาพ นะครับ ก็โดนไปสามดอก เขาบุกขึ้นมาแต่ละทีเนี่ยน่ากลัวเหลือเกิน แต่เราบุกขึ้นไปแต่ละทีเนี่ยน่าเบื่อเหลือเกิน ไม่มีความน่ากลัวอะไรเลยสักนิด สองประตูที่เสียในครึ่งแรก ก็ เป็นความผิดพลาดของพวกเราเอง ลิเวอร์พูลนี่สบายเลย ย่นระยะเวลาในการบุกเข้าใส่แมนยูไป เยอะมาก เพราะว่าวันนี้สามประตู แมนยูพลาดให้ทั้งนั้น นะครับ พลาดเสียบอลในแดนตัวเอง อืม สองลูกแรกเนี่ย คาเซมิโร่รับจบจริงๆ จ่ายบอล จ่ายยัดอะไรอย่างนั้นว่าลูกแรก ลูกสองก็ จับบอลครั้งแรกก็แล้ว จับบอลครั้งที่สองก็แล้ว ยังไม่จ่าย จะไปจับบอลอีกทีก็เรียบร้อยเจอเขาฉกไป ปัญหาของแมนยูก็เหมือนเดิมอ่ะ พอเพื่อนได้บอลแล้วอ่ะ ไอ้คนที่มันไม่มีบอลอ่ะ มันทำอะไรกันอยู่วะ มันไม่พยายามเคลื่อนที่ ไม่พยายามช่วยมา support เพื่อนในการลำเลียงบอลขึ้นไปข้างหน้าวะ พอจ่ายบอลเสร็จปุ๊บ ไอ้คนได้บอลก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเพื่อนแม่งไม่ขยับกันเลย ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย คนที่อยู่ใกล้คือฝั่งตรงข้ามทั้งนั้นนะครับ แล้วมันจะทำอะไรได้อะ หึ เสียบอลก็ไม่แปลกอะ ถ้ามึงเล่นกันอย่างเงี้ย แล้วก็งงว่าวิธีการเล่นของเอริกเทนฮากเนี่ย สรุปสุดท้าย มึงจะเล่นอะไรวะ มึงจะเล่นแบบไหนวะ ฮะ เซตบอลจากแลนหลัง มันเซตยังไงอ่ะ มึงเซตขึ้นมาไม่ได้เลยอ่ะ ขยับให้มันสามารถต่อบอลพาขึ้นมาเกินครึ่งสนามมันยังทำไม่ได้เลยอ่ะ แล้วมันจะเซตบอลยังไงอ่ะ ฮะ งงว่ะ นักเตะในสนามก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ดี กุนซือเองรูปแบบการเล่นก็ไม่โอเค ยิ่งเล่น ยิ่งโดน ยิ่งเล่น สมาธิยิ่งหลุด แล้วก็เรียบร้อย พอ สองศูนย์ ก็ไปหมดแล้ว อืม ธาตุไฟแตกหมดแล้ว นะ เห็นทรงก็รู้เลย ยังไงก็กลับมาไม่ได้ มัน มันจะต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่วะ สภาพแมนยูแบบนี้ ตอนซ้อมนี่มันยังไง มันซ้อมกันได้ใช่ไหม มันทำกันได้เหรอ หรือว่าคุณภาพนักเตะของเรามันมีแค่นี้ เวลาซ้อมมันก็เหมือนทำได้ แต่พอมาเจอคุณภาพนักเตะที่ดีกว่าก็เรียบร้อย โดนไปซะ คาบ้าน คือพี่โอ้นเริ่มรู้สึกว่า เราจะไปต่อกับเอริกเทนฮากยาวๆใช่ไหม แต่ทำไมเอริกเทนฮากเหมือนยังหาแนวทางการเล่นของแมนยูแบบจริงๆจังๆ ยังไม่เจอเลยวะ เมื่อคืน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลง โอ้โห มันก็เป็นชุดที่แบบ ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ทำไมเล่นตามแผนที่เอริกเทนฮากวางเอาไว้ มันถึงได้แค่นี้วะ ผิดพลาดกันคนละนิดคนละหน่อย แล้วพอผิดพลาดกันทั้งหมด ก็โดนไปสามประตู เออ มัน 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 มันควรจะต้องทำยังไงดีอะ บอร์ดบริหารเมื่อคืนอยู่ในสนามครบทุกคน นั่งหน้าละห้อยไม่ต่างอะไรกับเด็กผีทั่วโลกเลย สภาพหมดอะไรตายอยากอะ เอาว่ากันอย่างนั้น แล้วเอริกเทนฮากกูก็ท่าเดิมเลย คิ้วขมวดหน้าผากย่นยืนเม้มปากอยู่ข้างสนาม ไม่พูดไม่กระตุ้นอะไร ครึ่งแรกโดนไป สองศูนย์ ครึ่งหลังเออ มันจะมีแรงฮึดขึ้นมาไหม มันจะมีวิธีการเล่นอะไรที่แบบสร้างความกดดันสร้างความอันตรายให้ลิเวอร์พูลได้บ้างไหม สรุป แทบไม่มี ทำอะไรเขาไม่ได้เลย ไม่ได้ มีความน่ากลัวเลย ในเกมรุก เกมรับก็แบบ อ่อนปวกเปียก ลิเวอร์พูลหลุดมาที สามสี่ คน สามสี่ คน ใครมันจะไปช่วยไหววะ กลางก็โบต่อบอลก็ไม่ดีจ่ายบอลก็ไม่แม่น เกมรุกก็ ไร้ทิศไร้ทางต่างคนต่างเล่น กว่าจะจูนกันติดก็ต้องโดน สามศูนย์ ไปแล้วอย่างนี้ ไม่ เอาไงดีวะ คือเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานหลังบ้านชุดใหม่เนี่ย ทำอะไรก็รีบทำ ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจเลย ไม่รู้จะเซฟยังไงเอริกเทนฮากสภาพนี้ อืม คุมทีมมาสองปีหน่อยๆแม่งสู้คนคุมทีมสองเดือนไม่ได้กูงง คนคุมสองเดือนเนี่ยโอ้โห ทรงบอล ต่อยอดจากเจเกนคล็อปได้สบายๆของกูคุมมาสองปีหน่อยๆ ทรงบอลอยู่ไหนทรงบอลมากี่โมงมีทรงบ้างนะในสนามอะ ระบายมันออกมาเด็กผี ส่วนเด็กหงเข้ามาล้อได้เต็มที่แถมอีกนิดนึง หลายครั้งจะมีเด็กผีเข้ามาคอมเมนต์กันบ่อยมากเลยว่าโห ต่อให้เอานักเตะ คนไหนเข้ามาแมนยูก็ไม่ดีขึ้นหรอกถ้ายังมีกุนซือเป็นเอริกเทนฮาก ประโยคนี้ เริ่มจะเชื่อแล้วนะ อืม ซีเอ่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ได้นักเตะตามต้องการแล้วนะ อืมแต่ทำไม แผนการเล่นที่ตัวเองอยากให้เป็นเนี่ยมันยังถึงไม่เป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดเนี้ย งงเหมือนกันอืม เอาเลยไหมเซอร์จิมหลังเบรกทีมชาติหรือยังไงหรือจะไปกันต่อ มกราคอยตัดสินอีกที แล้วกว่าจะถึงมกราเนี่ยแมนยูจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของตารางคะแนนวะเออ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นด้วย